อย่างข่าวเรื่องการแฮกดาวเทียมเนี่ยค่ะ Satellite Hacking นี่มันมันเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะ ไม่ใช่แค่ในหนัง หรือการที่สัญญาณ GPS ถูกกวน อย่างที่มีข่าวว่ารัสเซียทำกับยูเครนแล้วกระทบไปถึงเพื่อนบ้านที่เป็นนาโต้ด้วย อันนี้มันส่งผลแค่ไหนคะ
เป็นเรื่องจริงครับ แล้วก็น่ากังวลมากๆด้วย การแฮกดาวเทียมเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็เคยเกิดแล้ว ผลกระทบก็มีตั้งแต่ควบคุมดาวเทียมไม่ได้ ขโมยข้อมูลลับ หรือป้อนข้อมูลผิดๆเข้าระบบ ส่วนการกวนสัญญาณ GPS หรือ jamming เนี่ยก็กระทบตรงๆกับความแม่นยำในการนำทางเลย ซึ่งอันตรายมากนะ ทั้งกับพลเรือนอย่างเครื่องบินพาณิชย์ แล้วก็ในสนามรบเนี่ยสำคัญสุดๆเลย ความคลาดเคลื่อนนิดเดียวอาจหมายถึงชีวิตหรือภารกิจล้มเหลวได้เลย เหตุการณ์ที่รัสเซียโดนกล่าวหาว่าแจม GPS แถวทะเลบอลติกใกล้ๆยูเครนนะครับ ยิ่งตอกย้ำเลยว่าการโจมตีแบบนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู เนี่ยมันกระทบเป็นวงกว้าง แล้วก็สร้างความปั่นป่วนได้จริง ๆ
อ๋อค่ะพอมีความเสี่ยงแบบนี้ก็เลยต้องพัฒนาการตอบโต้ในอวกาศหรือ Counter space ที่พูดถึงเมื่อกี้มันเป็นยังไงเหรอคะการตอบโต้ในอวกาศเนี่ย
ถูกต้องครับ แนวคิดเรื่อง Counter space เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มีมาพร้อมๆกับการใช้อวกาศเลย อาวุธต่อต้านดาวเทียมหรือ ASATs เนี่ยมีมานานหลายสิบปีแล้วครับ มีหลายแบบเลย ตั้งแต่ขีปนาวุธที่ยิงจากพื้นโลก หรือจากเครื่องบินไปชนดาวเทียมตรงๆ อันนี้เรียก Kinetic ASATs ไปจนถึงพวกอาวุธพลังงานสูงอย่างเลเซอร์ หรือใช้คลื่นรบกวนทำให้ดาวเทียมใช้การไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก อย่างระบบป้องกันขีปนาวุธจากอวกาศ หรือ เอส บี ไอ ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังสนใจมาก ถึงขั้นมีข่าวว่าจะจัดประกวดต้นแบบระบบตรวจจับ ติดตามขีปนาวุธในระยะเริ่มยิงจากอวกาศเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับว่า อวกาศกำลังถูกมองเป็นสมรภูมิที่ต้องป้องกัน ต้องโจมตีไม่ต่างจากบนโลกเลย